ครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับมื้อนี้เพิ่นใช้น้อยสิ มานำเสนอปืนผายิงหนูนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดว่าท่านใดครับผมช่วงนี้ก็เพิ่นใช้น้อยก็คิวหลายจังน้อยบ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมพี่น้อง ครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม มื้อนี้ก็พอมีเวลาว่างจังน้อยก็สิมา ให้พี่น้องเบิ่งครับผมกับเป็นงาน คลาสสิกสไตล์เพิ่นใช้น้อยเด้อครับเด้อครับผม ครับก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่ครับผมพี่น้องเฮ็ดหลายกว่าเก่าอีกซ้ำครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาครับผมครับ อาจสิบางคนก็สิว่าโอ้พันชน้อยไปตั้งใดเนาะบ่เห็นลงคลิปจักเทื่อสิว่าครับผม ยังขายคือเก่าครับผมพี่น้องยังเฮ็ดคือเก่าครับผมครับ เฮ็ดหลายกว่าเก่าซ้ำครับผมครับ อ่ะพี่น้องพี่น้องสนใจไก่จะไปเฮ็ดเองซื้อไก่ไปเฮ็ดเองก็ มีคือเก่าครับผมครับ มีหลากหลาย ราคากว่าเก่าครับผมพี่น้องครับ ครับ พี่น้องสนใจก็ทักกันมาเด้อครับเด้อครับเป็นงานคลาสสิกสไตล์พ่อใหญ่ชัยน้อยครับผมพี่น้องก็ชุดพร้อมยิงกับพี่น้องก็เคยซื้อไปก็จะเห็นแล้วนะครับเนาะครับผมก็สิเป็น มียางแถมให้มีลูกแถมสองคือเก่าครับผมพี่น้องอันนี้ งานเพิ่งเฮ็ดสีแล้วไม่กับพี่ให้พี่น้อง เบิ่งครับผมเป็นงานประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อครับผม ครับ ไปหาอยู่หากินพี่น้องครับ สนใจก็ งานเพิ่นใช้หน่อยก็โทรเข้ามาครับผมพี่น้องครับ พร้อมยิงจะพันห้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่ต่อก็สิลดมาอีกจักน้อยครับผมครับตอนนี้มันไม่บริต่อครับผม ครับพันห้าครับผมไก่เล็กไก่เล็กกับพันสี่คือเก่าครับผมพี่น้องครับ อ่ะสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ได้ลูกสองพร้อมยิงเลยครับผมพี่น้องครับ ยิงสามปีห้าปีพอละรักษาดีครับผมพี่น้องครับ สำหรับลูกได้พื้นพานี่ โอ้ย ครับฮอดลูกฮอดหลานหมดแล้วครับผมพี่น้องครับ ครับผมตัวนี้เป็นงานไม้แดงนะพี่น้องเด้อครับ งานไม้แดงครับผมพี่น้องครับ ตัวนี้ไม้แดงครับผมพี่น้อง ครับผม ฝากพี่น้องครับผมเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะครับผมกับยังเฮ็ดคือเก่าอยู่ครับผมพี่น้อง ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวเมื่อต่อไปก็สิลงคลิปไป ปืนยิงปลาให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่าเป็น ประมาณไหนเนาะพี่น้องเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอยังน้อยก็ ฝากขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมผู้อุดหนุนสินค้าแล้วก็ ติดตามคลิปพ่อใหญ่ชัยน้อยตลอดแม่นสิบ่ได้ลงคลิปก็ยังเบิ่งให้อยู่ครับผมพี่น้องครับมาก็ยัง ฝากฝังพี่น้องคือข้อครับผม สนใจพี่น้องก็ทักเข้ามาผมอยากได้อีหยังอยากได้อุปกรณ์ ตัวใดเป็นปืนหนังสติ๊กปืนยิงปลา จังซี่พี่น้องก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อโทรเข้ามารถก็ได้ครับผม ไลน์พ่อใหญ่ชัยน้อยช่วงนี้สิเป็นไลน์เต็มครับผมพี่น้องเพิ่มเพื่อนกับ เพิ่มมาได้ให้พี่น้องโทรเข้ามาครับผมหรือมีอีกเบอร์นึงอยู่กับอยู่ในหันกับพี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม